ไอ้เชิญขวัญ
คือพักจานยกค่ะ
เราอยู่ไหน <laughs> ฟูชักสะพานยก นี่ นี่เต็มเลย โหพอยัง พอไหม <laughs> ไม่เคยเจอเหรอ ดูดิ
มันยังไม่ตายเขาต้องกินแบบสด
ไปแย่มันหนีบเอานะหนู
ๆ
ดูดิ ปูสดสดสดจริง คานออกมาเต็มเลย
แอนอย่างนี้แหละ
นี่สามโล
สามโลครึ่ง
สามโล
พอแล้ว พอแล้ว เยอะแล้ว
แม่ก็เยอะ
ไอ้ขวัญ
เอามาสี่โล
ไหนมีตัวอะไรบ้างชัยขวัญมีตัวอะไรบ้างไหนไหนไหน ว้าชวิน ชวิน ชวินครับ ชวินตัวอะไรอ่ะ นี่ด้านในด้านในคุณแม่ได้ชิมปูแล้วนี่ ปูนึ่ง ซื้อของเขาเยอะไงเขาเลยให้ลอง อร่อยไหม
แป๊บนึงอาอยู่นั่น
อร่อยไหมเมื่อกี้
อร่อย
อ่าคนเต็มเลย
แต่ไม่เป็นไรแม่มัน
อันนี้
นี่ถึงสะพานแล้วถึงสะพานแล้ว นี่สะพานชัก
เขายก
สะพานยกพูดผิด
ถ้าเรือใหญ่มาเขาก็จะยก ใช่
นี่มันยกได้ด้วยดูดูวิวฝั่งนี้ ว้าว นี่ทางนี้ออกทะเลแล้ว อย่าอย่าได้ไป
เฮ้ยจระเข้จระเข้